สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมคุณอนนท์จิตสมควรชื่อเล่นนายครับ
ผมณัฐพงษ์ธีรธรตรีวัฒนาแมทธิวครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการครบรถโชว์
ครบรถโชว์ พี่นายครับ ยุคของเราตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่ายุค 5G เนี่ยแทบจะไป 6G แล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
เดี๋ยวนี้นี่มีเทคโนโลยีต่างๆเยอะมากเลยใช่ไหม
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าเอยแล้วก็อื่นๆเอยเงี้ยครับผม
ก็เรียกได้ว่าเทคโนโลยีเนี่ยนำความสะดวกสบายมาให้เราเยอะมากเลยนะแต่ผมก็รู้สึกว่าข้อเสียของเทคโนโลยีเนี่ยก็มีก็คือเด็กๆตอนนี้เนี่ยอยู่กับมันมากเกินไปครับ
ครับ ใช่ครับ
แต่ตอนนี้ผมสงสัยมากเลยว่าผู้ปกครองในยุคนี้เนี่ยมีวิธีการเลี้ยงลูกยังไงให้ไม่อยู่กับมันมากเกินไปครับ
อืมทำความรู้จักกับแขกรับเชิญทั้ง3ท่านก่อนเลยนะครับผม
นางสาวกุลวดี นางสาวกุลวดีขอดสันเทีย เป็นแม่ของน้องจูเนียร์เด็กชายเจษฎาพรขอดสันเทียค่ะ
นางสาวชุลีพรคันธจันทร์ค่ะ เป็นแม่ของน้อง เปาเปาค่ะ เด็กชายเตชินนรารัตน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ วาสนาพลาลักษณ์นะคะ เป็นแม่ของน้องอัสมินาวลิฐาพลาลักษณ์ค่ะ
อืมและนี่นะครับก็คือแขกรับเชิญทั้ง3ครอบครัวของเรานะครับ แต่เดี๋ยวเนี่ยเรามากลับมาหัวข้อที่น่าสนใจที่เราพูดกันตั้งแต่ต้นกันก่อนดีกว่าไหมครับ
อ๋อครับผม
ผมก็อยากถาม คุณแม่ทั้ง3ท่านนะครับว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมีวิธีการในการเลี้ยงลูกยังไงครับ ให้แบบลูกไม่ติดมากเกินไปหรือมีหลักการในการคิดว่าลูกเนี่ยต้องทำยังไงอะไรอย่างงี้ครับ
หลักการของแม่นะคะ คือให้น้องเขาแบบศึกษาด้วยตัวเอง เวลาดูโทรทัศน์เกี่ยวกับภาษาไทย ภาษาอังกฤษอะค่ะ น้องเขาชอบภาษาอังกฤษ น้องเขาจะศึกษาในโทรทัศน์ดูรายการต่างๆอะค่ะ เขาจะเรียนรู้ด้วยตัวเองอะ
อืม เป็นหลักการคิดที่น่าสนใจมากครับผมเป็นเกี่ยวกับด้านภาษาที่ดีเลยครับ
ค่ะ
ก็เป็นการให้เด็กได้เรียนรู้ด้วยตัวเองเนาะ
ใช่ครับผม
งั้นต่อไปของคุณแม่ท่านที่2เลยครับ
ก็คือจะทำกิจกรรมด้วยกัน ก็คือจะไม่ให้ติดอะไรเกินไปค่ะ
ก็เหมือนเป็นการใช้เวลาร่วมกันกับลูกให้แบบดึงความสนใจจากตัวของโทรศัพท์มือถือ iPad นะครับเป็นการกระตุ้นความสนใจด้วยวิธีการแบบอาจจะไปทำกิจกรรมร่วมกัน adventure อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ <chuckles> งั้นเดี๋ยวเรามาฟังของคุณแม่ท่านที่3กันบ้างดีกว่าครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะของครอบครัวดิฉันนะคะของลูกเนี่ยตั้งแต่เล็กเลยเราก็จะเสริมในการแนวความคิดในการที่ว่าการพัฒนาของลูกตั้งแต่เด็กไม่ว่าจะเป็นการสื่อภาษาอังกฤษทางโทรศัพท์ทางทีวีพัฒนาการต่างๆเราก็จะสอนให้ลูกเรียนรู้จากตรงนั้นแล้วก็ให้รู้จากสังคมในการใช้ชีวิตว่าควรจะทำยังไงเข้ากับสังคมได้แล้วก็ให้กล้าแสดงออกกล้าพูดกล้าแสดงออกค่ะ
อืม ของท่านนี้น่าจะเป็น feel แบบว่าอยากเข้าสังคมอะไรเงี้ยครับผมแบบค่อนข้างแบบ ให้กล้าแสดงออกอะไรอย่างงี้ครับผม
ให้ลูกสามารถเข้าสังคมกับเด็กคนอื่นได้เวลาอยู่ที่โรงเรียนใช่ไหมครับ
ครับ
งั้นต่อไปนะครับเราได้รู้หลักการคิดไปแล้วอยากรู้ว่า แม่ๆเนี่ยครับมีข้อกังวลเกี่ยวกับว่าลูกจะติดมือถือไหมอะไรอย่างงี้ไหมหรือว่ามีวิธีการจัดการยังไงกับข้อกังวลพวกนี้ครับ
แม่เหรอคะแม่จะให้น้องเขาเล่นมือถือเป็นบางเวลาค่ะส่วนมากจะให้อ่านหนังสือมากกว่าเขาชอบภาษาอังกฤษเขาชอบแบบว่าดูเกี่ยวกับว่า เดินแบบชอบร้องเพลง แล้วเขาชอบแบบว่าเล่นว่ายน้ำอะค่ะส่วนมากเขาจะชอบอย่างนั้นนะคะ
อืม
อืมเหมือน feel เป็นการฝึกภาษาไปในตัวเลยใช่ไหมครับผม
อืม
อืม
แล้วก็เป็นการจำกัดเวลาหน้าจอของเด็กโดยที่แบบว่าไม่ต้องไปบังคับเขาด้วยเนาะ
อาครับ
งั้นขอเชิญคุณแม่ท่านที่สองพูดได้เลยครับ
ค่ะส่วนแม่จะเน้นกิจกรรมมากกว่าค่ะคือน้องจะปั่นจักรยาน ระบายสี ก็คือทำอาหารอยู่กับคุณยายมั่งอะไรมั่งค่ะ
อืม
ส่วนมือถือจะเป็นเวลากลางคืน ครึ่งชั่วโมง ค่ะ
อืม
โอ้
ก็เป็นเหมือนแบบ ช่วงกลางวันเราก็แบบให้น้องเขาทำกิจกรรมปุ๊บนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่น
ครับผม
พอมาตกเย็นก็แบบให้พักบ้างให้ผ่อนคลายแบบอาจจะดูการ์ตูนบ้างใช่ไหมครับ
ค่ะ
เชิญครอบครัวที่3ต่อเลยครับผม
งั้นเดี๋ยว
ค่ะส่วนของครอบครัวดิฉันนะคะลูกเนี่ยจะต้องทำการบ้านหรือว่าทำอย่างอื่นให้เรียบร้อยก่อนเราจะมีแบ่งเวลาในการเล่นมือถือเล่นเกมหรือดู TikTok อะไรเงี้ยเพราะสมัยเนี้ย พวกเนี้ยจะเป็นสื่อให้เด็กทั้งนั้นเลยเราจะแบ่งเวลาในการให้ลูกรู้ว่ารับผิดชอบคุณรับผิดชอบว่าเมื่อไหร่คุณควรเล่นเมื่อไหร่คุณพอคือจะไม่ให้เล่นอยู่ในมือถือ เป็นเวลานานเพราะว่าจะทำให้แบบเด็กเป็นสมาธิสั้นได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืมเป็นการแบ่งเน้นการแบ่งเวลาครับผม
ใช่ครับเนี่ยแขกรับเชิญทั้ง3ครอบครัวนี้เนี่ยจะค่อนข้างไปแนวทางเดียวกันเลยนะครับคือการแบ่งเวลาให้ลูกรู้ว่าเอ๊ะเวลานี้ควรทำอะไรๆนะครับอืมงั้นต่อมาเนี่ยครับผมอยากรู้ว่า
ใช่ครับ
ทั้ง3ท่านเนี่ย ความสุขอะไรที่รับจากการเลี้ยงลูกครับ
ความสุขของแม่เหรอคะ แม่ว่าเห็นลูกแบบชอบอะไร แม่ก็ว่าสนับสนุนนะคะส่วนมากน้องจะ ชอบกิจกรรมโรงเรียน จะกลับเย็นๆชอบเรียนหนังสือไม่ค่อยขาดโรงเรียน ชอบแบบ อะไรอะ ทุกอย่างอะค่ะที่เขาชอบคือเขากล้าแสดงออกอะค่ะ ค่ะ
อืม ฟีลเหมือนแบบว่าอยู่โรงเรียนอยู่กับเพื่อนทำกิจกรรมร่วมกันอย่างงี้ใช่ไหมครับผม
ค่ะส่วนมากอย่างนั้นค่ะ
อืม
อืม
ดีมากดีมากเลยครับ
ก็ดีนะครับเพราะว่าอย่างเนี้ยอันนี้ก็แอบบอกว่าตอนเด็กๆคือติดเพื่อนมากเคยร้องไห้แบบไม่ยอมกลับบ้านด้วย
ใช่ครับ เหมือนกันครับผม
<laughs> งั้นขอเชิญคุณแม่ท่านที่สองพูดได้เลยครับ
ค่ะของแม่นะคะก็คือได้เห็นพัฒนาการความเจริญเติบโตของน้อง
เขาก็เคยมีคนบอกไว้นะว่าการได้เห็นลูกเติบโตเนี่ยก็คือความสุขอย่างหนึ่งของพ่อแม่แล้วครับ
อืม ครับ
งั้นขอเชิญคุณแม่ท่านที่สามได้เลยครับ
ค่ะ มีความสุขนะคะในการที่ว่าเห็นลูกเนี่ยได้โตและไปในแนวทางที่ดีอย่างที่เราคิดเอาไว้ เขากล้าแสดงออกแล้วก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องอันเนี้ยเป็นความสุขของเราแล้วเขาก็มีความสุขเราก็มีความสุขด้วยค่ะ
อืม
ก็จากหลายๆครอบครัวนะครับจะสังเกตได้ว่า พ่อแม่ทุกคนนะครับย่อมมีความสุขอยู่แล้วในการที่เห็นลูกของตัวเองเนี่ยเติบโตขึ้นไปนะครับ
ครับ
ต่อไปเนี่ยเราจะถามว่าอะไรดีครับ
อืม เกี่ยวกับ วางแผนอนาคตของลูกไว้อย่างไรครับผม
แม่เหรอ
ครับ
แม่คิดว่าอยากให้ลูกเรียนสูงๆเป็นเด็กดีของพ่อแม่เป็นเด็กดีของคนอยู่ในสังคมได้
อืม
แค่เนี้ยค่ะ
อืม ก็เป็นแบบว่าให้เป็นคนดีของสังคมไว้ก่อนใช่ไหมครับ
ครับ
เชิญท่านที่สองได้เลยครับ
ค่ะส่วนแม่นะคะไม่ได้คาดหวังค่ะก็คือน้องทำอะไรแล้วน้องมีความสุขแม่ก็สนับสนุนค่ะ
อืม ทำในสิ่งที่น้องชอบใช่ไหมครับ
ค่ะทำ
อืม
ค่ะส่วนของแม่นะคะคือเราก็ต้องมาดูก่อนนะคะว่าลูกเราเนี่ยชอบแล้วก็ถนัดทางไหนเราก็จะสนับสนุนลูกในทางนั้นค่ะ
อืม จาก ทุกคนที่ผ่านมานะครับก็คือจะสนับสนุนลูกในทางที่ตัวเองชอบใช่ไหมครับ แล้วอันนี้เนี่ยเผื่อว่าผู้ปกครองหลายๆคนอยากรู้นะครับผมอยากถามว่าเราจะมีวิธียังไงที่จะทำให้เราได้รู้ว่าลูกเนี่ยเราอยากไปทางไหนหรือว่าถามลูกหรือให้ลูกค้นหาตัวเองยังไงครับ
แม่ต้องดูน้องค่ะน้องเขาชอบทางไหนส่วนมากน้องเขาจะ ชอบเกี่ยวกับการแสดงเขาชอบ
อืม
ดูเขาชอบร้องเพลงเขาชอบเดินแบบ
อ่า
เขาสายประกวดเดินแบบอยู่แล้วค่ะเขาชอบอย่างเงี้ยชอบมากค่ะ
อ๋อ พอรู้แล้วเนี่ยเราถึงจะเริ่มสนับสนุนเขาต่อไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเคงั้นขอเชิญคุณแม่ท่านที่สองเลยครับ
ส่วนของน้องเปาๆนะคะแม่ก็จะดูน้องว่าน้องชอบแบบไหนเหมือนกันค่ะ
อืมก็เน้นไปที่ทางความชอบส่วนตัวของน้องเขานะครับผม เชิญครอบครัวที่3ต่อเลยครับ
ค่ะ อย่างน้องเนี่ยชอบการแสดงชอบร้องเพลงเต้นอะไรเงี้ยเราก็ไม่ห้ามแต่เราก็จะมีวิธีการหลักของเราว่า ต้องมีหลักฐานพื้นฐานของเราอะค่ะว่า อย่างเช่นอยากชอบเป็นคุณหมอเป็นอะไรเงี้ยเราก็ต้องให้เขา ไปแนะนำในทางหลักก่อนแล้วก็อันเนี้ยเป็นเสริมที่เป็นใช้ชีวิตที่ต้องการอะไรเงี้ยค่ะ
อืมส่วนใหญ่ก็จะเริ่มจากการที่ว่าเฮ้ยเด็กชอบดูอะไรแล้วลองดูลองให้เขาลองทำดูว่าแบบเฮ้ยเขาชอบแนวทางนี้ไหมใช่ไหมครับ
ศึกษาด้วยตัวเองอย่างนี้
อืม แล้วอย่างตอนนี้เนี่ยผมอยากถามว่ามีการแบ่งเวลาให้ลูกยังไงครับไหนจะต้องมีการเลี้ยงลูกการทำกิจกรรมด้วยกันแล้วก็การทำงานอีกครับ
แม่ไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับลูกค่ะส่วนอยู่กับพ่อพ่อเขาจะดูแลค่ะส่วนมากก็คือน้องเขาจะเรียน แล้วก็ทำกิจกรรมของโรงเรียนแล้วก็กลับมาก็ มาอ่านหนังสือมาหนังสือก็มาเล่นแบบมือถือนิดหน่อยแล้วก็เข้านอนนะคะ
อื
อืม
ม
feel ดูแลตัวเองอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ก็เหมือนจะได้อยู่กับพ่อมากกว่าเนาะแต่ผมก็เชื่อว่า
อืม
แม่เนี่ยก็ไม่ได้ไม่ให้ความสนใจต้องให้ความสนใจกับลูกเท่ากันแน่นอนครับ
ค่ะ
<chuckles> งั้นเชิญคุณแม่ท่านที่สองเลยครับ
ค่ะส่วนของแม่นะคะคือน้องกลับจากโรงเรียนเราก็จะให้น้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำแล้วก็ เล่นสักพักหนึ่งแล้วก็มาทำการบ้านค่ะ
อืม โอเคก็เหมือนแบบพอกลับจากโรงเรียนมาก็ได้มาเจอกับแม่ได้มาเจอกับเราก็เลิกงานพอดีหรือว่าอยู่บ้านครับ
เออเลิกงานพอดีค่ะ
อ๋อโอเคครับก็เหมือนแบบเลิกงานมาเจอกันเสร็จปุ๊บก็มาทำกิจกรรมร่วมกันทำนู่นทำนี่กัน
ใช่ค่ะ
งั้นเชิญคุณแม่ท่านที่สามเลยครับ
ค่ะอย่างส่วนของน้องมีน่าเนี่ยเลิกเรียนมาแล้วเนี่ยก็คือเราจะให้เขาอาบน้ำด้วยตัวเอง คือ โตโตโตช่วงเนี้ยนะคะก็จะให้ทำอะไรด้วยตัวเองค่ะแล้วก็มีการทำงานบ้านการบ้านก่อนนะคะแล้วก็มาช่วยกันทำงานบ้าน ทำกิจกรรมร่วมกันในที่บ้านนะคะ ค่ะ
อืม
อืม ก็ทั้งสามครอบครัวนี้ก็คือจะ feel แบบว่าไปทางที่ลูกชอบอย่างนี้ใช่ไหมครับผม
ครับก็จากทั้งสามครอบครัวนี้ครับก็จะเป็นค่อนข้างการแบ่งเวลาที่ชัดเจนการใช้เวลาร่วมกับลูกแล้วก็ อย่างที่ผมได้ถามไปนะครับได้มีวิธีการดูแล้วนะครับว่าเด็กเนี่ยเราควรสนับสนุนเด็กไปทางไหนด้วยการดูว่าเขาชอบอะไรแล้วให้เขาลองทำดูนะครับ งั้นสำหรับวันนี้เนี่ยครับก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสามครอบครัวมากนะครับที่มาร่วมรายการกับเราในวันนี้นะครับขอบคุณคร
ครับ
ับ สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกับพวกเราใหม่ได้ทุกวันเสาร์เวลา 13 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา30 นาทีทางสถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ WBTV กับรายการ
ครบรถโชว์
ครบรถโชว์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ